สวัสดีค่ะ คลิปนี้พี่นิดพาเพื่อนๆมาดูต้นกวักมรกต 30 วันไม่เจอน้ำเลยนะคะ ดูสภาพต้นกวักมรกตที่เห็นนะคะ ก็ยังสามารถอยู่ได้ ตัวนี้ไม่เจอน้ำเลย 30 วัน กวักมรกตก็เป็นต้นไม้ยอดฮิตยอดนิยมนะคะ อยู่ในขณะนี้ก็เป็นต้นไม้ เสี่ยงทายโชคลาภ พระคาถาสวดวิธีขอความโชคดีจากต้นกวักมรกตพี่นิดก็ทำมาไว้ในคลิปก่อนหน้านี้นะคะ ก็ หลายๆท่านนะคะ ก็โชคดีกันเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ไปย้อนดูได้นะคะสำหรับคลิปนี้ พามาชมสภาพ 30 วันที่ไม่เจอน้ำเลยของต้นไม้ชนิดนี้ เมื่อดึงออกมานะคะ วัสดุปลูกนะคะก็จะแห้งมากๆเลยตัวนี้แทบจะจุดไฟติดนะคะ แต่ว่าดูสภาพต้นไม้ของเราไม่เป็นไรนะคะ ก็แค่เหี่ยวเฉาไปบ้างเป็นธรรมดานะคะ แต่เขาสามารถอยู่ได้ หัวก็ยังอยู่ในสภาพดีนะคะ อันนี้เดี๋ยวพี่นิดจะนำไปปลูกและบำรุงต่อนะคะ ก็นำมาให้ดูว่าต้นกวักมรกตไม่ต้องไปรดน้ำเยอะนะคะ ถ้าอยู่ในอาคารบ้านเรือน รดน้ำสัปดาห์ละครั้งก็เพียงพอนะคะสำหรับที่อยู่ในอาคารบ้านเรือนนะคะ และผู้ที่กำลังมองหาต้นไม้มงคลนะคะ เสริมโชคลาภเรียกทรัพย์นะคะ และสามารถฟอกอากาศได้ด้วยต้นนี้พี่นิดแนะนำเลยนะคะ เอาไปปลูกในบ้านก็จะมีความคงทน มีความอึดความทนดังที่เห็นนะคะ 30 วันลืมรดน้ำ ไม่เป็นไรนะคะ อยู่ได้ ตัวนี้ก็แนะนำสำหรับทั้งมือใหม่นะคะ ทั้งผู้ที่สนใจ คลิปนี้ก็คงจะลาไปก่อนเพียงเท่านี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ มีต้นกวักมรกตเอาไว้ ที่บ้านนะคะ รับแต่ความโชคดี ลาไปก่อนแล้วค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ